สังคมไทยจะเป็น aging society เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ healthcare อย่างคำอย่างเช่น precision medicine wellness หรือ longevity ส่วนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะถูกการพัฒนาโดยใช้ biotechnology เข้ามา มันสำปะหลัง เอาเข้ามาทดแทนที่เราเรียกว่าเป็น biofuel นะครับสำหรับการโดยสารทางเครื่องบินที่มีกฎระเบียบบังคับใช้ว่าจะต้องปล่อยคาร์บอนออกมาให้ต่ำสุด ปัจจุบันเนี่ยเครื่องใหม่เนี่ยเขาเข้ามาตอบโจทย์ก็คือว่าเขาสามารถลดปริมาณการใช้น้ำยา คือพูดง่ายๆว่าต้นทุนที่ถูกลงต่อ 1 การตรวจ 2 คือลดเวลาลงจากเดิมเนี่ยลงมาอีกประมาณ 4 เท่า คือเร็วขึ้นถูกขึ้นแล้วตรวจสอบได้มากขึ้น ความท้าทายของ Biotech ในบ้านเรานะครับปัจจุบันเนี่ยเราจะคิดว่าเกิดจากข้อจำกัดนะครับในการที่การเข้าถึงนะครับหรือการรวมตัวรวมกลุ่มกันสร้างสรรค์ผลงานให้แบบครบวงจรครับส่วนใหญ่จะมีความเป็นเอกเทศแล้วก็ความจำเพาะนะครับความครบในส่วนของตัวเองนะครับแต่พอมารวมกันแล้วเนี่ยผมคิดว่ายังขาดการสนับสนุนนะครับให้สามารถดำเนินการตั้งแต่ต้นน้ำจนไปถึงปลายน้ำและการเข้าสู่การรองรับนะครับของประชาชนเป็นส่วนใหญ่ครับ ก่อนอื่นต้องยอมรับก่อนว่าแต่ละท่านแต่ละส่วนงานนี่นะครับก็มี ความสำเร็จอยู่จำนวนหนึ่งแล้ว ผมว่าถ้าเอามารวมกันนะครับหรือว่ารวมกลุ่ม แล้วก็ให้องค์กรทางภาครัฐสนับสนุนนะครับแล้วก็สนับสนุนแบบยั่งยืนอาทิเช่นอาจจะมีองค์กรนะครับที่ spin off มาจากหน่วยงานราชการปกติที่มันมีลักษณะของ red tape ที่ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ใช้เวลานานนะครับแต่ทำอย่างไรให้คล่องตัว แล้วสามารถกำหนดบทบาทการสนับสนุนนี้ได้ชัดเจนแบบต่อเนื่อง อาจจะเป็นในเรื่องของเงินทุน หรืออาจจะเป็นในเรื่องของแหล่งวิชาความรู้นะครับในการให้บริการให้การสนับสนุนอย่างนี้แหละครับผมคิดว่าจะเป็นหนทางในการที่จะทำให้ส่วนแลบต่างๆ หรือส่วนห้องบริการต่างๆนะครับที่มีขีดความสามารถอยู่แล้วเนี่ยได้ใช้ศักยภาพตรงนั้นเนี่ยจนถึงขั้นสำเร็จในเรื่องของสินค้าหรือการให้บริการสู่ตลาดได้ครับ ครับอย่างกรณีในงานของวันนี้นะครับที่เอามาก็จะเป็นเครื่อง Next Generation Sequencing รุ่นใหม่ออกมาเมื่อประมาณสักปลายปีที่แล้วนะครับปัจจุบันเนี่ยเครื่องใหม่เนี่ยเขาเข้ามาตอบโจทย์ก็คือว่าเขาสามารถลดนะครับปริมาณการใช้น้ำยา คือพูดง่ายๆว่าต้นทุนที่ถูกลงต่อ 1 การตรวจนะครับ2คือลดเวลาลงจากเดิมเนี่ยลงมาอีกประมาณ 4 เท่า คือเร็วขึ้นถูกขึ้น แล้วตรวจสอบได้มากขึ้น และในเชิงของ Data หรือว่าข้อมูลที่ได้รับจากการถอดรหัสพันธุกรรมเนี่ยออกมาเนี่ยมันเป็นเชิงลึกแล้วมีความแม่นยำสูงขึ้นนะครับดังนั้นลองนึกสภาพคอขวดเดิมนะครับเราตรวจได้ช้านะครับแล้วก็ใช้ต้นทุนสูงต่อ1ตัวอย่างนะครับแล้วก็ผลออกมาเนี่ยนะครับพูดถึงทุกระบบเลยนะฮะมันจะได้มีความแม่นยำอยู่จำนวนหนึ่งดังนั้นต้องทำหลายๆ ครั้งหลายๆ ใช้เวลานานขึ้น ปัจจุบันเร็วขึ้น ผมก็เชื่อว่าการ implement ตัวเครื่องหรือระบบดังกล่าวเนี่ยเข้าไปเนี่ยจะทำให้การติดขัดคอขวดเดิมเนี่ยถูกขยายออก แล้วก็มีโอกาสในการรับการตรวจที่มากขึ้น แล้วก็มีคุณภาพที่ดีขึ้น การแข่งขันก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้แน่นอนเลยครับ ตลาด Biotech ใน 3 ปีข้างหน้าที่ผมมองนะครับ เราลองดูว่าความท้าทายปัจจุบันที่เราคาดการณ์ได้ ถ้ามองเมืองไทยสังคมไทยจะเป็น aging society เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ healthcare นะครับ อย่างคำอย่างเช่น precision medicine นะครับ wellness หรือ longevity นะครับ ส่วนต่างๆ เหล่านี้เนี่ยจะถูกการพัฒนาโดยใช้ biotechnology เข้ามาช่วยเสริมแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาโรคเสื่อมทางสมองอาทิเช่นอัลไซเมอร์จะถูกได้รับการตอบสนองในเชิงของการวิเคราะห์วิจัยค้นคว้าและก็ผลิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาหรือการรักษาการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้นะครับด้วย Biotechnology ทั้งนั้น อีกมุมหนึ่งถ้าเรามองในเรื่องของอาหารหรือพลังงานทดแทน Biotechnology ตัวนี้จะเป็นตัวที่จะให้ประโยชน์อาทิเช่นนะครับยกตัวอย่างของ Synbiology นะครับตัวนี้เราเอาเอทานอลนะครับที่ได้มาจากสมมติมันสำปะหลังเอาเข้ามาทดแทนที่เราเรียกว่าเป็น biofuel นะครับสำหรับการโดยสารทางเครื่องบินที่มีกฎระเบียบบังคับใช้ว่าจะต้องปล่อยคาร์บอนออกมาให้ต่ำสุดนะครับแล้วอีกในไม่กี่ปีข้างหน้าจนถึงขั้นจะต้องเป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ Biotechnology เป็นพื้นฐานที่สำคัญแล้วเป็นเทคโนโลยีเดียวที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ต่างๆ ที่เป็นความท้าทายในโลกปัจจุบันและอนาคต อีกอันหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้ก็คือ AI ทุกวงการนะครับ AI จะเข้ามาช่วยย่นระยะเวลาลดข้อผิดพลาดจาก human error นะครับหรือการปัญหาติดขัดในระบบต่างๆนั้น AI ก็จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่คิดว่าประเทศเราจะต้องเข้าไปจับจอง แล้วก็นำมาใช้พัฒนาวงการของ Biotechnology ครับ